ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Gunplaman นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาขอนำเสนอการใช้ Panel line นะครับ ก็คือการตัดเส้นนั่นเอง การตัดเส้นนั้นมีหลายวิธีนะครับ ส่วนผมวันนี้ผมจะขอนำเสนอในวิธี การใช้ Panel line นะฮะ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามร้านโมเดลต่างๆนะครับ แล้วสิ่งที่เราควรมีก็คือ นอกจากตัวนี้นะครับ ก็จะต้องมีทินเนอร์ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ เพื่อเอาไว้ลบ รอย ที่มันเป็นส่วนเกินของมันออกมานะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยวิธีใช้นะครับ เราก็เอาเจ้าตัว Panel line เนี่ยเขย่าขวดเสียก่อน คือตัวนี้มันจะเป็น เป็นผงผสมน้ำอยู่นะฮะ เนื้อมันเนี่ยค่อนข้างเป็นเหมือนกับ อะไรล่ะ เหมือนประมาณแป้งดินสอพองนะฮะ ถ้าเราทิ้งไว้นานมันก็เกิดการตกตะกอนนะครับ ก่อนใช้ทุกครั้งควรเขย่าก่อนนะครับ อ่ะ ก็โอเคละ วิธีใช้มันนะครับ เปิดฝามา ฝามันจะเป็นลักษณะเหมือนปลายภูกันนะครับ แบบนี้ อ่า เห็นไหมเอ่ย นะครับ ปลายมันจะเป็นภูกันนะครับ ให้เรา จุ่มขึ้นมาเนี่ย เราก็ป้ายที่ปากฝาหน่อยหนึ่งเพื่ออย่าให้มันเยอะมากนะฮะ แล้วเราก็ทำการ แตะลงไปที่แผงนะครับ นี่ เห็นไหมแผง แผงมัน แผงมันจะมี ลวดลายของมันอยู่นะครับ ให้สังเกตดีๆนะ กล้องจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม ให้เราทำการหยดมันลงไปโดยการที่ เอาตัวเนี้ย เอาภูกันมันขึ้นมานะครับ ปาดสี ไม่ใช่สิ เอาภูกันมันขึ้นมาแล้วก็ปาดให้น้ำหมึกมันน้อยๆหน่อย แล้วก็แตะลงไปเลย ปึ๊บ น้ำหมึกมันจะทำการวิ่งไปตามเส้นนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้ว ให้เราเนี่ย คือเราไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเลอะเทอะนะฮะ เราป้ายไปเลย อย่าให้เยอะมากเท่านั้นพอ เพราะว่า ส่วนที่เกินมาทั้งหมดเนี่ย เราใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ ลบได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีทริคเล็กๆก็คือถ้าใครที่ชอบเส้นหนาๆนะฮะ ก็ให้หยดลงไปแบบเยิ้มๆหน่อย นะครับ แต่ควรระวังพลาสติกแตกนะฮะ ตัวนี้มันสามารถกัดพลาสติกให้แตกได้นะ ถ้าเราใส่ในปริมาณที่เยอะเกินไปนะครับ ถ้าใครชอบเส้นบางๆก็พยายามป้ายให้หัวเนี้ยมัน มันมีน้ำหมึกน้อยๆอ่ะ แล้วก็ไปแตะมัน มันก็จะเส้น อ่า หมึกมันก็จะวิ่งน้อยหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบแบบหนาๆ ผมก็เลยใช้หมึกเยอะหน่อย นี่เห็นไหม ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยในกล้อง ว่ามันวิ่งไปตามเส้นเองนะฮะ เราไม่ต้องไปลากมันนะฮะ แค่แตะลงไปปึ๊บ เห็นไหม แตะลงไปปึ๊บ มันวิ่งเองเลยนะครับ นะเห็นไหม ผมป้ายเลอะนะผมก็ช่างมัน เดี๋ยวผมก็มาลบด้วย เอ็กซ์ ยี่สิบ อีกทีหนึ่ง อ่ะ แล้ว ก็ทิ้งไว้สักครู่ใหญ่ๆนะฮะ อย่าเพิ่งทำการลบตอนนี้นะ คือจริงๆผมก็ไม่ป้ายให้มันเปื้อนขนาดนี้หรอกนี่ผมทำผ่านกล้องมันเลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เอาเป็นว่าเราแต้มจนเราพอใจอ่ะแล้วเราก็ทิ้งไว้สักสิบนาทีก็ได้นะครับรอให้มันแห้งนะ โอเคอันนี้ผมขอทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเช็ดให้ดูเอาละครับก็ผมก็ทิ้งเอาไว้จนมัน แห้งแล้วนะครับแห้งยังไงก็คือตรงที่มันเยิ้มนะเรามือไปลูบดูนะครับมัน มันแห้งแล้วนะครับมันไม่ละลายติดมือเรานะขั้นตอนต่อไปคือการลบรอยเยิ้มนะครับเราก็ต้องใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ วิธีใช้ก็คือเปิดฝาเอา cotton bud นะครับจุ่มลงไปเลย แตะให้มัน นิดนึง แตะปุ๊บมันก็จะซึมซับเข้ามาที่ cotton bud แบบเยิ้มๆนะ อย่าเพิ่งไปใช้ตัวนี้ลบมันนะ มันจะทำให้เส้น ที่เราต้องการหลุดออกมาด้วยนะครับให้เราใช้สำลีซับ ซับมัน ซับตรงที่เราจุ่มไปเนี่ย ให้มันเป็นหมาดๆซะ แล้วเราก็เริ่มปัดนะครับ วิธีเช็ดก็คือค่อยๆปัดมัน ปัดส่วนที่เกินออกมา พอ นะครับเห็นไหม เนี่ยตรงนี้มันเลอะฮะจุดเป็นจุดนะฮะผมก็ทำการปัดมันเบาๆ ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปใช้ cotton bud ถูไปตามร่องนะมันจะทำให้เส้นที่เราต้องการน่ะหลุดออกมาด้วยนะครับตรงนี้ แล้วตรงนี้นะครับเห็นไหมที่มันเยิ้มๆผมก็ทำการปัดโดยการ ปัด ไม่ไม่ไปทางเดียวกับเส้นนะครับ ปัดอย่างนี้หมุน cotton bud ไปเรื่อยๆอย่าให้มันสกปรก นี่เห็นไหมเส้นจะต้องการหลุดออกมาเลย <laughs> เพราะเส้นมันตื้นนะครับตรงนี้ แล้วถามว่า ตรงที่เส้นมันค่อนข้างตื้นเนี่ยเวลาเราหยอดไปแล้วเราเช็ดเนี่ยแล้วมันหลุดนะครับทำยังไงอยากให้มันมี ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสาธิตการ เดินลายเพิ่มนะครับ ก็ ยังไงก็ติดตามมันคลิปหน้าด้วยนะครับกด subscribe ไว้นะครับ อ่า เห็นไหมผมเช็ดประมาณนี้นะ เท่านี้เองก็เป็นการเดินเส้นแบบง่ายๆนะครับ อ่าโอเคนะฮะ คลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ